หนาวว่าย่านจะมันฮ้อนแล้วเนี่ย ได้รถนึงเหรอลูกนี่ จักแต่ว่าเฮ็ดนี่ละเฮ็ดยังบ่ได้
เปิดมือถือ
หนาวว่าย่านจะฮ้อนพี่น้อง เออ
ไอ้ท่านผู้ชมไปใส่หมดวะ
หมูมาย่างรถเนี่ยพอดีแล้วนอน
ยังบ่ตื่นวะ
หนูตื่นเลย นั่นแทงกันเด็กเมื่อคืนนี่
โทรไปบ้าน
นะครับดูครับยังสู้ชีวิตต่อไปครับ
ไม่หลบไม่อู้ก็สู้ไม่ไหว
<laughs>
โอ้ยหนาวเบิ่งสุดมนุษย์อวกาศ
ถ่ายรูปด้วย
กินน้ำแข็งก็ยังมันเป็นผักกัดนั่น
สุดมนุษย์ต่างดาวเนาะ
เสียลงเฟซเหรอ
บ่สุมไฟบ่สุมไฟก็อยู่บ่ได้ดอกปานนี้ มือเป็นน้ำแข็งนะ
มาครับมา ว่าขี่ม้าบ่โดนดอกเกาหลีก็ได้
ได้6 ปีเต็มๆแล้วเตี้ย
ว่าขี่ม้าจาก3 ปีนี่ละ ความคิดก็ได้
มันน่ะบ่เป็นคือความคิดสิ
มองเตี้ย
มันบ่เป็นคือความคิดคือว่าหั่นล่ะ มันก็เลยได้อยู่ไปเลยไปนะ
แข็ง ตกหมดแข็ง
มาหนาวคักหนาวหนาวเหี่ย
ผู้หญิงแต่ยังไม่ทันใส่ถุงมืออยู่
บ่เห็นว่าสำบายได้พี่น้องเนี่ย มาเฮ็ดงานเนี่ย
ทำไมอยู่
ตัดผักครับตัดผักได้มื้อนี่
มาหน่อยไปไหน
นี่ละ
เอาอัน
ฮะ
มือย่างนั่นบ่ซั่น อยู่ในกระเป๋าเหลืองเอาไป
ตัดผักกาด
มาใส่ซอส
หนาวเด็กหิมะตกนี่
ในกระเป๋าเหลืองหน่อยนั่น
คุณน่ะ
ว่าแม่นเฒ่าแก่พาไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
เที่ยว
บ่ได้บ่แม่น
เที่ยวสวนผัก
ไปตัดผักว่าซั่นว่า โอ้ยคนหัวลุกแล้วเว้ย <laughs> เหลียงเพียพี่น้องเอ้ย
เอาทำไมล่ะไม่
มา
ซื้อทำไมเอ้ยไม่ทำไมไม่สมัครใหม่ล่ะ
คุณ มีแต่หิมะยังให้ตัดอีกเพีย
ไม้ได้หน่อยไปไหนล่ะ
นี่ทะเลครับทะเลฟังนี่ เป็นน้ำแข็งคือกัน
ไม้ ไอ้เพื่อนไปไหน มาดูหิมะแล้วเรียกมาดูหิมะแล้ว
โหโถพญาแว่น
เดี๋ยวเรียกมันมาดูหิมะ
มื้ออื่นสิได้หยุดอยู่บ่
เรียกมันอยู่
แต่มื้อนี้ก็ตกเข้าหลงสิก็ยังเฮ็ดนะ
ครับทางหนึ่งพร้อมแล้วฝนมีดแล้วเตรียมแล้วนะ
ขาหมูอ่ะ
เตรียมขาหมูแล้วครับ ตัดผักไปใส่หมูเห็นว่า
เอาไปผัดหมูนะ
อุดรครับอุดรเนี่ย พูดนะ
ยังบ่มีเมียบอกไว้น้อย
คนในเมียสองเมียสามตัวเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เออ หน่อยกันนอนหน่อย
พูด พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว มีเพลงฟังพร้อมครับ นี่นะครับเกาหลีนี่ละ มีแต่น้ำแข็งหิมะได้ครับนี่ว่า พูดนะครับโอ้ยเขาท่าเขาท่า
บ่เคยพอแต่หิมะครับพี่น้อง
<laughs> นี่ครับนักแสดงได้กี่อยู่เมืองไทยครับเนี่ย แสดงเอฟเฟกต์ยังเฮ็ดได้เมื่อทุกอย่าง <laughs> นักร้องก็เป็นนักร้องอยู่ไทยนะครับเนี่ย อุดรเนี่ย
นกเจ้าครับนกเจ้าไข่นกเจ้า
เจ้านกกระย่าง <laughs> ลงมือแล้วลงมือแล้ว ครับเกาหลีนี่สิแหละครับหนาวหนาว นั่น ปั๊บปึ๊บป่วน
เอารอบนะ
โอ้ อันนี้โสดครับอันนี้โสด
นั่น
แต่ว่าอันสั่งมาแล้ว <laughs> โอ้ฝุ่นตกอีกแล้วหิมะ
มายังมาตกคักตกแง่แท้
ครับมืออาชีพอันนี้มืออาชีพ
ตัดไปเลยครับตัดไปเลย
มือโปรนี่มือโปรครับเนี่ย
แหลกมันละมือก็ได้
พี่น้องมันตะเวนออกอยู่เด้แดงใจวายอยู่เนี่ย
โอ้เย็นมือ
เห็นบ่ดวงอาทิตย์ออกอยู่มึงนี่มายังบ่ละลายอยู่เนี่ย เฮ็ดงานตากหิมะพี่น้อง หิมะก็ลงอยู่นี่ เว้ย เหยียบเกาหลีครับเบิ่ง หนาวบ่หนาวล้อเมืองโลด-5 -6ครับ เอาบัตรนี่ ไปแล้วครับไปก่อนไปก่อนโอ้สุริยามาแล้วมาสุริยามา ขี่บ่ได้เฮ็ดงานเด็กเกียเด้ในบาทเนี่ย ไล่แต่โดนหรอกคือบ่มาดูวะ ว้าย เป็นศูนย์เด้อบาทเนี่ย ว้าย <laughs> โอ้ย พูดเมีย โอ้กองหันเองวะ เอามาหมอ สิตัดเราเด้อบาทเนี่ย เอา <laughs> สิตัดเราเด้อบาทเนี่ย เด้อเด้อ มีดเด้อเนี่ยมีดเด้อเนี่ยแต่ดูแต่โดนก็คือบ่เข้าดูแต่ไล่พุ่นน่ะ ว้าย <laughs> เอาโอเคโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน หมอ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชม